เดี๋ยวมาดูสตาร์ทเครื่อง Ford Ranger มาดูสตาร์ทเครื่อง Ford Ranger นะครับ
น้ำบ่ไหลน้ำบ่ไหล
ต่อระบบเข้าแล้ว
เออไหลแล้วไหลแล้วนี่นี่
อ่าครับ ต่อน้ำเข้าแล้วครับ เดี๋ยวมาดู Ranger ตัวนี้ชนท้ายมานะครับ ลูกค้าว่าจะดูเครื่องพร้อมเกียร์
เอานะครับ
เดี๋ยวดูเอาเลย ติดแล้วครับติดแล้วครับ อ่ะปล่อยเดินเบาเลย อ่าโอเค เนี่ยเดินเบาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องชายผมดูถ้อยเสียดูครับว่าเครื่องเงียบขนาดไหน เดี๋ยวถ้อยเสียดู โอ้เครื่องเงียบจริงนะครับ เครื่องดีครับ มาราธอน เครื่องดีครับไม่ต้องห่วงครับเนี่ยตัวนี้ช่างบอกเครื่องดีนะครับ นี่ก็ ก็ไปรถครับเครื่องตัวนี้เพิ่งมีเวลาสตาร์ทนะครับ ก็ติดรถอยู่แบบนี้แหละครับที่ผมตัดขาย ตัดขายติดรถแบบนี้เลย ลูกค้าชอบตัวไหนก็มาสตาร์ทติดกับรถเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูครับตัวนี้น่าจะได้ปิดการขายครับ ถ้าได้ปิดการขายเดี๋ยว ดูตอนขึ้นรถอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกนะครับ
ดึงเนาะ
เนี่ยครับตามฉายาของผมครับวุฒิชัยของถูกกาฬสินธุ์ครับ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ของถูกกาฬสินธุ์นะครับ ของดีเมืองกาฬสินธุ์ที่ ดีและถูกครับ เนี่ยครับ รถก็รอท่านมาเลือกเอาอะไหล่อยู่หลายคันนะครับ มีอะไรติดต่อมาครับเลยดูครับ ไปแล้วครับนู่น นี่ก็บรรยากาศหลังร้านครับ ก็ยังไงเดี๋ยวคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวมา ดูกันว่าลูกค้าจะจบไหม อ่า สรุป เนี่ยท่อน
สวัสดีครับผม
อืม
เออสวัสดีครับ
อ่าเนี่ย
กำลังจะถอดลูกเครื่องมัดจำเงินแล้วครับผม
นี่ลูกค้ามาจำแล้วครับ
เครื่องยังพวกไหน
<laughs>
ลืมไปแล้ว
อ่า เครื่องยังก็จะถามกัน เครื่อง Ford Ranger ครับตัวนี้โอเค
ฟอร์เรนเจอร์ครับผม
ลูกค้ามาจำแล้วเมื่อวาน อ่ะ เริ่มถอดลงมือถอดแล้วครับ ทีมงานผม
ลุย
ลุยนี่
นี่หมดซื้อเครื่องหมดที่นี่
<laughs> ติดรถแบบนี้พวกผมก็ถอดนะครับ ลุยเลย ยกหัวออกแล้วนะครับมาดูเครื่องครับ โอ้โห สวยสุดๆครับเครื่องครับดูเครื่องเกียร์ครับ สวยสุดๆเลยโอ้โหสุดยอดครับเครื่องเกียร์ครับ ดูครับเนี่ยครับ เครื่องเกียร์ราคาไม่กี่หมื่นนะครับ สวยสุดๆนะครับผมเนี่ยชัดซี โอ้ตรงนั้นครับ ขับหลังมาเลยครับชัดซีน่าจะได้ตัดทิ้งนะครับ ดูความสวยของเกียร์นะครับ นู่นครับฝั่งนู้นยก ยกหัวไปวาง อ่าโอเค เดี๋ยวยกเกียร์ต่อครับ ดูกันยาวๆไปเลย นะครับ ยกเครื่องพร้อมเกียร์ครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับขั้นตอนยกเครื่องเกียร์ออกจากคัสซีครับ ก็รอแค่ลูกค้ามารับ ลูกค้าบอกจะมารับวันนี้นะครับที่มัดจำไว้เมื่อวาน เนี่ยครับคนที่ถูกรุ่นต้องรุ่นของเขา มาสตาร์ทดูชอบเขาซื้อเลยครับเพราะว่าซื้อไปวางเครื่องใหม่เพราะรถของเขาเป็นรถใช้เครื่อง J แก๊สนะครับเขาจะยกเครื่องเกียร์แก๊สออกเขาก็มาซื้อเครื่องเกียร์ที่เป็นดีเซลกับผมไปวางเลย ก็จะได้สภาพรถแบบเดิมๆนะครับ พอตัวนี้เข้าไปวางก็จะได้เป็น Ford Ranger ตัวเดิมๆเลยครับ
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it, ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your.